ต้นอ่อนวันที่สี่จ้ะ ต้นอ่อนปลูกง่าย ปลูกไว้ทานเองที่บ้านก็ได้ หรือสิปลูกไว้ขายก็ดีจ้ะ ปลูกง่าย ดินเราก็เอาดินถุง หรือดินผสมเองก็ได้ค่ะ แต่ฟาร์มนี่ผสมดินเองจ้า หมักดินเอง วันที่สี่ กำลังจะปล่อยให้เจอแสงค่ะ กำลังจะอวบด้วยค่ะ หนึ่งสัปดาห์สามารถตัดได้ค่ะ หกถึงเจ็ดวัน แล้วแต่เฮาสิมักต้นอวบส่ำใดค่ะ จะรดน้ำทุกวันเลย ทำง่าย ทำไว้ทานเองที่บ้าน หรือทำจำหน่ายก็ได้จ้า อวบมากเลย เนี่ยผัก มีประโยชน์สูงค่ะ โปรตีนสูง สูง ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า